เข้ามาเดินเล่น ตามไปเรื่อยเจออะไรดีๆเอ้ย
อุ้ย
ข้างบนกลายเป็น อิฐ
อุ้ย
เฮ้ยปิดเฉย
เฮ้ย Can you hear me ไอ้สัตว์กูตกใจ
แล้วออกมาทำไมแล้วบูเก็ตปวดยา
โอ้
กลัวอะไรพี่
กูนึกว่ามันจะล็อกไอ้เหี้ย
โอเคเลย กูกดผิด
ปิดประตู
กูกลัวโดนล็อกเหมือน โดนล็อกแล้วแบบว่า
โอ้ เฮ้ยระเบิด
อุ้ยอุ้ย
ไม่อยากพูดเยอะไอ้เหี้ย stream แม่ง
เอกปลูกป่าเอาปะ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องมึงเดี๋ยวก็ไม่ต้องไปละ
จุด 22ทีเดียวล่วง
เออเดี๋ยวเจอ
เราจะไม่กลับบ้านอันนี้เอาติดกระเป๋าไปเพื่อไปไกลๆจะได้ไม่ต้องหา ต้องไปตะวันใต้เฉียงตก
อืม
ข้างบนกลายเป็น อิฐ
อุ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้กูโดนกับดัก
เอาแก
พี่ไปเลย100 เอเคอร์ไอ้เหี้ยแจ็ควิ่งวิ่งไปก่อนไม่โดนหรอไอ้เหี้ยกูโดน
ไอสัตว์
ดังดังซึบ
ไม่วิ่งมา อ่ะของไว้ เอาของไว้ ของไว้
สภาพกูอยู่ไหนวะ
อยู่ในกระเป๋าอ่ะ แล้วก็ไอ้เขียวๆเนี่ยเก็บไว้หมดเลย
โอเค
ที่ไม่ได้เอาระเบิดมาอีก
ไม่เอามา เอางี้เดี๋ยวก่อน ไม่ระเบิดไม่มีระเบิดวะ
ประตูล็อกว่ะ
ล็อก ไม่มีล็อกปิกมา ไม่ได้กะมางัดบ้านนี่หว่าเฮีย
น้ำมันรถก่อน อุ้ยโดนเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไร โดนอะไรอ่ะ
สอง
โดนกระเพกอ่ะ
สองขาเลยไม่รู้โดนที่อะไร
เลือดออกเลือดออก
กลับไปเลียแผลนะกลับไปเลียแผลดิ
มึงโดนกับดักเปล่า โดนกับดักเปล่า
ไอ้นี้
Hello bro Where are you man? Where are you fuck man ไอ้ยะถามกูเฉย Somewhere here ไม่รู้ Where are you fuck man
เหรอจริงคุยกันก็ได้จริงพูดคุยกันก็ได้จริงอะ
ไม่ได้ยินหรอไม่ได้ยินหรอก
ได้ยินได้ยินได้ยิน <laughs>
ยินแม่คอนเทนต์สัตว์ไหนเหี้ย
มึงลองคุยดิเอก
มึงลอก มึงลอกกูนะโอ้ยสัตว์
จริงๆได้ยิน เอามึงลองคุยกับมันลองเปิดกด B ครับเออ
มันบีอ่ะเออ
กด B ปุ๊บมึงลองคุย
Hey hey
เออ
hey
ถามมันดิ
Can you hear me? Hey hey Can you hear me? Hey hey Can you hear me?
เดี๋ยวก็ตอบมา
รอสัก3 ปี
เอาเหี้ยจริงๆ เนี่ยมาละ
What? เฮ้ยมันได้ยินจริงๆเหรอวะ
จริง ลองคุยแบบไปเลยอะ
ไทย
ไอ้เดี๋ยว ไอ้ไอ้สัตว์ตอนแรกกูไม่ได้คิดเลยกูมองไปมองมาไอ้เหี้ยชื่อไม่คุ้นๆว่า ไอ้แจ็คไอ้ได้ ไอ้หน้า ไอ้สัตว์ กูไม่ได้ดูชื่ออะไรไอ้เหี้ย
กูบอกพี่โอแม่งคอนเทนต์สัตว์นะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้มี
ไอ้หน้าหมี
ไอ้เหี้ย้
เว้ยเอ ย โดนต้มแล้วกูไอ้เหี้ย กูไม่ไอ้วะ
เราไปเอาไม้มาเติม ตัดข้างในก็ได้ไม้อะ กองไฟเราอย่าลืมนะ ปล่อยไว้งั้นนะเอาไม้เติมได้
อืม
แม่ง
เห็นกูเป็นโจรกระจอก
สัตว์เอ้ย
ไปโอ๊ยไอ้แจ็คกี้แตก เฮ้ยมันท้องเสียแจ็คมันต้องไปกินยาจริงอะเนี่ย มันมียาเหรอวะที่เป็นอะไร charcoal อะ ดูขี้แจ็คดิ ไม่มีก้อนเลยเป็นน้ำเลยดูดิ ไอ้มึงดูขี้มึง มึงเก็บขี้มึงด้วยเนี่ย โอ้ยขี้เป็นน้ำเลยมึง
พวกน็อตพวก
เออเก็บแค่ไอเนี้ยตอนเนี้ยหาเก็บแค่อะไรวะเดี๋ยวสาย
ปูพวกนี้
เยอะ
ไฟปะ
สายไฟเออสายพวก
สายชาร์จ
เออ
แบตอะ
สายชาร์จสายโคตรแบตอ่ะ
สายชาร์จอะเออสายขั้วแบตอะ
โอเค
โอ้ซอมบี้เพียบเลยวะ
จอดเลยจอดไกลๆก็ได้จอดไกลๆก่อน
พวกไอ้พวก scav พวกอะไรนี้ไม่ต้องเน้นแล้วใช่ไหม
โอ้โหเย่
เดี๋ยวเอาสไนซ่องเอา
มึงวิ่งตามมามึงไม่ต้องส่องแล้วมึงวิ่งตามมาเต็มเลย
เออไปก็ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มาตัวเดียวละจอดเลย ลงรถแล้วนะ ตายอย่าง เอาสไนซ่องเอา
เฮ้ยอะไรระเบิด
เออ ตัวระเบิด
มีตัวระเบิดมั้ง มันกันเลยทีนี้มึง
ยิงไม่ตายเลยสักตัว
อุ้ยอุ้ย
มีตัวนึง
ตัวระเบิดมาเช็คดีนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยกูด้วย
ที่กูโดนรถวะ
ไอ้เหี้ย ไปเอารถ
เคยเข้าไปไม่เคยเข้าเลย
เออเกิดไวแต่ซอมบี้อะ
เฮ้ย
โดนตบ เฮ้ยระเบิด
อุ้ย อ้าวทำไมกูตายอ่ะ
โดนตัวระเบิดตาย
โดนระเบิด
โอ้ยตาย
กูก็เกือบตายนะไอ้เหี้ยกูกระเพก กูเกือบ
สวยจังเลย
เราไม่ได้ดูเลยตัวระเบิด
เฮ้ยมันฟิ
เก็บขึ้นรถไปเออเอาของกูเก็บขึ้นรถไป
ไปเกิดที่บ้านเหรอ
เออเดี๋ยวไปเกิดบ้าน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเกิดแถว C1 ดีกว่า
กูพันแผลอยู่เลือดออก โหเลือด
บ้านเก่าเราอยู่ C1 ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออเดี๋ยวกูไปเกิดแถว C1
โหยสัตว์
เอาของกูเก็บขึ้นรถไปเลยนะ
เออ
พวกไหนมีชง mission ด้วยนะ
กูเกือบตายสัตว์เอ้ย ยาพาราเดี๋ยววะ
เก็บใส่กระเป๋าแล้วเอาขึ้นรถให้ด้วย แจ้งปิดแอร์เลยก็ได้นะ
ไม่ได้เหรอเพื่อนกูไม่เคยได้
แป๊บนึง
อยู่ใกล้ๆบ้านเลยว่ะ
โกยศพไปเองก่อน
กล่อง
โกยศพ โอเคหมดแล้ววะหมดละ เดี๋ยวนะ กูเห็นตัวระเบิดวิ่งมาพอดีอะ
อ้าวมันต้องกดที่รถไอ้สัตว์
โธ่
อ้าว
เอกตายฟรีว่ะมึงอะ
เว้ย
เฮ้ยมันเติมได้นะเว้ยแต่ต้องเป็นถังน้ำมัน
พูดได้คำเดียวเลยว่า
นี่มาดูไฟที่ตู้นี้มาดูไฟที่ตู้นี้ เห็นว่าไฟตู้นี้มันลดอ้าว
อ๋อนี่ไอ้ขีดเนี่ยนะ
เออเยสแม่งเต็มถังไอ้สัตว์กูบอกเลย
เต็มยัง ไปเว้ยเต็มถังว่ะ เราทิ้งเพื่อนไว้ตรงนี้แหละนอนโคตรเท่เลย
ทำไมเหมือนกูแบบไม่มีส่วนร่วมอะไรกับชีวิตเขาเลยวะ
อ้าวพี่
ไอ้เหี้ยนะ
ไอเบมมึงกลับมาบ้านยัง
ขับ
อ้าวกูขับเหรอ
อ่ะ
ผมขึ้นไปฟังข้างบนไป
กูว่าทำไม